ฉันกลับมาแล้วจากการที่เสกของมากมายละทีนี้ไม่สามารถเสกของได้แล้วเอ้ยรู้สึกเศร้าเลยแต่ก็มีของนะว่าแต่หมู่บ้านเกิดอะไรขึ้นบ้างหน่อยสิแม่ไม่ไม่ไม่เขาคิดถึงกันสิฮะพวกนายนะฮะโอ๊ย เอ้ยเอ้ยน่าอะไรเนี่ยเอ้ยสุดยอดเลยผมก็ทดลองฉันสุดยอดเลยนะเพื่อนนะเกิดอะไรขึ้นนุ๊บเฮ้ยนี่แหละผลในที่นอนเอาของให้กับฉันนะเออเราด้วยเพื่อนแล้วก็มาผสมเพื่อนโอ้ยใช่ใช่ใช่ด้วยด้วยอะไรนะนี่คือต้นอะไรอ่ะอ้าวไม่รู้หรอกนี่คือต้นต้นไม้ไงเพื่อนต้นต้นไม้เออเข้าใจแต่แล้วมัน มันเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยนายไม่รู้เหรอเนี่ยนายรู้เปล่าถ้าเราปลูกสีตามนายมันก็ได้แบบได้แร่ตามนั้นเพื่อนนะจริงเหรอจริงจริงเหรอเฮ้ยหมีเออจริงเฮ้ยมิกกี้โอ้ไม่เชื่อโม้อ้าวไม่พูดอย่างนี้ว่ะ <laughs> อะไรพวกนายนะโอเคแล้วเลยจะตัดอ่ะตัดอะไรเพื่อนฉันรอให้นายตัดอยู่นะ <laughs> โอเคดูปุ๊บตัดแล้วโอเคไม้ก็เป็นเอ่อไม้ปกตินะส่วนนี้ก็ โอเคไปแค่นี่ปกติก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วยว่ะเฮ้ยนายไม่อ่อนด้อยเลยเอาละเพื่อนลองขุดดูฮะขุดดูได้นะจะ เอาขุดดูได้โอเค <gasps> โอ้โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะอุ้ย มีทองนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกแล้วไอ้นมมันเจ๋งแจ๋วโอ้เจ๋งแจ๋ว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 อะไรโอ้โอ้นะว้าว โอ้ย บอบอโอ้ยจริงเหรอเฮ้ยเป็นไงเพื่อนสุดยอดไหมเออสุดยอดเลยว่ะทำไงอ่ะนายก็แค่ไปย้อมสีมันเพื่อนนะเอาแต่แบบใช้ไม่ได้เยอะไม่เยอะเลยเพื่อนแค่ใช้สีย้อมเพื่อนต้องการก็ย้อมเลยอืมอย่างงี้ได้เลยขอบมากเลยหมีไม่เป็นไรเพื่อนข้อล่างข้อหน้าข้อหลังก็เอาของเยอะเพื่อนนะ <laughs> ได้อย่างนี้ดิเออโอ้ ลุงสมิธโอ้ว่าไงร้านรักเออเออของร้านร้านนี่ของลุงนี่เยอะของดีนะดีเลยเหรอโอ้เจ๋ง อะไรลุงลุงรู้เปล่ามีของเออลุงรู้ช่วยขุดให้หน่อยได้ไหม <laughs> อีกแล้วโอเคได้โอ้ทำไมไม่ได้ของดีมาเลยผมไม่มีของดีมาเลยโถ่เอ้ยอิจฉาอิจฉาเออจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค โอเคโอ้นี่ไงมีโอ้โห มีเหล็กเยอะมากโอ้โหโอ้ โอ้เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วอ๋อเจ๋งเลยโอ้ไม่อยากเชื่อการปลูกต้นไม้ก็คือจะแบบมียิงด้วยเหรอไม่อยากเชื่อเลยเนี่ยโอเคแต่ต้องเชื่อละ อันนี้ลุงโอ้หยิบเลยเราเอาไปเก็บในกล่องได้ไหมอ่ะอ๋อได้ได้ได้ <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิเออใช้งานหลายแล้วโอเค โอ้มีลาพีกับกระดูกอ่ะเก็บมาแล้วกันเผื่อไปทำไม่ได้ โอเค เอออ๋อจอนนี่อ่ะเจ้านายสวัสดีฮะเอาแล้วเป็นไงบ้างฮะของที่เป็นไงอ๋อก็ใช้ได้ฮะแต่ว่าผมอยากจะปลูกต้นไม้นะฮะต้นไม้เหรอมันน่าต้นไม้นะเฮ้ยมันน่าอะไรวะน่าโอ้โหเขียวปึ๊ดเฮ้ยนั่นต้นไม้มันอยู่อย่างนี้ด้วยเหรอ อ่านั่นนั่นรู้เปล่าฮะรู้แล้วแล้วเอาไม่ให้ผมไปมุกเลยฮะโอ้ยโอเคก็ได้คือต้นไม้แต่ต้นน่ะสามารถย้อมสีและปลูกได้ฮะไม่ว่าจะเป็นบล็อกสีได้ฮะบล็อกด้วยเหรออืม น่าสนใจแฮะแต่นี่คือขอดูก่อน <laughs> เฮ้ยสมชายเฮ้ยรับไม่ได้เฮ้ย รับไม่ได้อะไรอ่ะเฮ้ยฉันปลูกต้นไม้มันหลายวันเลยเฮ้ยหลายวันอะไรเพิ่งปึ้งไปไม่กี่ชั่วโมงเองงั้นเหรอเฮ้ยจากให้นายอ่ะคุณที่นอนสิเฮ้ยฮะ ขุดเลยครับขุดโอเคขุดได้มา โอเคมาขุดเลย โอ้ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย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  ไม่ต้องเลยโห ตัวใช่ไหมโอเคได้ให้มันได้อย่างนี้ดิถ้าแต่เมื่อใครก็พูดโอ้ย โอ้ โอ้โอ้ เพชรอย่างเยอะโอ้แล้วก็อันนี้ก็อย่างเยอะด้วย โอเคขึ้นขึ้นขึ้นครับผมขึ้นขึ้นเลยเอ๊บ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 ขึ้นขึ้นขึ้นไปฮึบโอเคอดด้วยเอ๊บปึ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 ๊บโอเคอันนี้สมชายโอ้ยขอบคุณนะเอิญเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ต้องเอาเฮ้ยเลยโอ้ทำไงก็ย้อมสีไงเอ้ยย้อมสีได้ทำให้ดูก็แต่นี่สงสัยมากมันจะมีอะไรอยู่ปะวะหรือจะไม่มี ต้นไม้ขอละเลยเขียวมืดนั้นก็ลอยฟ้าต่อไป สัญลักษณ์เหรอเฮ้ยแต่เฮ้ยเดี๋ยวนะสีต่างๆดูดินี่คือเขียวเขียวเขียวอันนี้เขียวเขียวแก่เอ้ย โอ้โห ของใครวะเนี่ย โอ้ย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  โหต้นไม้แร่สุดยอดเลย ต้นไม้สีสุดยอดเลยโอ้โหมีเพชรด้วยมีแบบพลอยๆโอ้โหเอาล่ะทีนี้ เรามาลองปลูกเองบ้างดีกว่านะเออมาเดี๋ยวเราดูอันนี้ของนี่เป็นของจอนนี่เดี๋ยวต้องมาคืนจอนนี่ก่อนโอ้โหแบบคนไปรู้ตัวเออแต่เออเออว่าเขียวปิดเลย ฮึบฮึบเอ๊บเอ๊บเอ๊บโอเค มาเดี๋ยวอุดด้วยเดี๋ยวเผื่อว่าไม่มีมารยาทนะครับเฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ตอนนี้อ่าฮะนี่เลยเอาของให้นะนี่ตอนนี้นะโอ้ขอบคุณนะฮะโอเคเยี่ยมเลยโอ้โหได้มาสองชุดมาเดี๋ยวขอลองทำบ้างสิเราดับได้ต้องมีเอ่อต้นอ่อนกันแล้วต้นอ่อนต้นอ่อนโอเคเดี๋ยวต้องผสมสีก่อนเราจะผสมสีอ่าเอามันต้อง ไม่ใช่ว่ามันต้องอ่า โอเคโอเคสีเอาสีก่อนแล้วก็ผสมมันกลายเป็นสีฟ้าฮึบนี่ไงกลายเป็นไลบู แบบอีมาเนโมเอากาวซึมเดลือเฮ้ยไม่ใช่นะมัน เฮ้ยมันฟากฟ้าของเรา ฟากฟ้าในวันนี้สุดแสนเงียบเหงาเรื่องราวเจ็บช้ำสุดแสนปวดร้าว โอเคกลายเป็นโอ้ ว้าโอ้โอ้ โอ้ยเดี๋ยวนะมันจะเป็นแล้วเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเขารู้สึกว่ายังไม่พร้อมเลยต้องมาต้องมากกว่านี้อีกจะให้อันนี้กลายเป็นเพชรเลยเฮ้ยจริงเหรอเพื่อนเออจริงดิ ไม่ไหวนุบไม่ไหวนุบไม่ใจก่อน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 โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะโอเคจะแพร่กันแพร่พันมัน ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบให้มันจงโตขึ้นจงตื่นขึ้นเดี๋ยวนั่นนั่นมันส่งจินวัวอันนี้ก็เริ่มไหนเริ่มเริ่มไหนเริ่มไหนโอเคเริ่มเรื่องอะไรเงียบโมบ เอิบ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 นี่ไปเลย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 ขอแบบเบิ่มเบิ่ม ไม่โอเคน่าจะน่าอีกหน่อยนึงพอนะพอวะต่อยเร็วเร็วเร็วไอ้พวกต้นไม้เร็วเร็ว พี่ต้องการใช้ต้นไม้น้องอืม โตเร็วเร็วเร็วนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เอิบเอิบเอิบโอเค สามอันสี่อันห้าอันหกอันเจ็ดอันเก้าอันพร้อมไหมไม่พร้อมแต่ขอใช้ก่อน <laughs> โอเคอีกการการนะพอบอกแล้วว่าฐานนี้เรากลายเป็นดินแดนของเพชรนะบอกเลยไม่รู้ว่าใครปลูกไม่รู้ว่าแต่เราเราคนปลูกบอกเลยว่ามันต้องเด โอเคนี่ย้อมสีสี่อันมาพร้อมปลูกเลยหนึ่งสองสามโอ้สี่ห้าหกเจ็ดโอเคฉันเดี๋ยวนี้อึ๊บปึ๊บ มาเริ่มปลูกให้มันกลายเป็นนี่ดีกว่าโอ้กลายเป็น <laughs> โอ้ โอ้ยแนวจริงว่าจริงเหรอเอาจริงดิใครบอกไม่เอาจริงรุ่นเนี่ยเขาไม่พูดเล่นนะนี่พูดพูดจริง เอาเลยพูดจริงทำจริงเอิบเอิบเอิบเอาเลยหายกลายเป็นเพชรต้องกลายเป็นเพชรต้องกลายเป็นเพชรต้องกลายเป็นเพชรเฮ้ยมึงจะบ้าเลยนะ ไม่บ้าเขาเรียกว่า โอ้ยโอ้ยมีคนบ้าครับมีคนบ้า ไม่ไม่บ้าแล้วโอ้โหโตอย่างไวนึกว่าชิป โอเคปุ๊บปุ๊บโอเคมาจงตื่นขึ้นว้าวของจริงแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยบ้าบอมาฉันปวดต้นหนึ่งยังไม่ขนาดนี้เลยเพื่อนนะโอ้เป็นไงแล้วมันก็เจ๋งแล้วนะครับน้องๆพี่ก็เจ๋งแล้วเอาละเจ้าเวทที่ขุดนี่จงอาพลังของเวทมนต์ซะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายจะเริ่มเบียวมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆมันนะฉันไม่สนนุบฉันจะต้องแบบว่าทำทุกอย่างนี่ของฉัน <laughs> โอ้นี่ไงพลังเวทมนต์ของฉันเฮ้ยทำได้ไงวะนี่ไงฟอร์จูนสิบอืมขุดเลยอือขุดเลยขุดเลยโอ้ โอ้ เฮ้ยจะขี้โกงมาไปเพื่อนนะเราจะสร้างระดับเพชรได้ไงฮะเอ้ยก็เจ๋งนี่หว่าเฮ้ยพูดเลยทำจริงเหรอโอ้ยโอ้ยไม่ต้องแบบว่าใช้นี่สัปดาห์หรอกไม่ต้องสุ่มหรอกบอกเลยมีแค่นี้ก็เกินพอแล้วโอ้โหเฮ้ยมันกลางอาณาเขตเพชรเลยไงฮะแน่นอนแล้วโอ้โหดูดิเพชรเต็มตัวเลยบอกเลยมาฮารุรู้หมีมิกกี้ฮะมันยังไงเออมันยังไงเพื่อนจะขุดก็ดูเนี่ยนะเฮ้ยจริงเหรอเพื่อนไม่โมนะไม่โม้ขุดเลยใครชนะช้าหมดนะหมีเออหมีนูมิกกี้โอ้ยซาบซึ้งเหลือเกินน้ำตาแทบจะไหลเดี๋ยวเลี้ยงมาม่าถ้วยหนึ่งมามาถ้วยหนึ่งได้เลยเดี๋ยวเลี้ยงขอเป็นมายำยำมาม่าหมูสับนะจะลงกันแน่วะสมยำยำหรือมาม่าเออมาม่านะเออนะ มาเรื่องคุณดีกว่าไปเลย let's go.